สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสายใยไทย สายใยที่เชื่อมใจคนไทยทั่วโลก รายการของเรานะคะจะนำเสนอเรื่องราวสาระดีๆให้กับคุณผู้ชม วันนี้เช่นเคยนะคะ พบกับดิฉันอุศนีธนากรเมธา รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เราจะเจอกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวี Global Network ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9:55 น.และ 2:10 น.ทาง TGN แห่งนี้นะคะ วันนี้ค่ะในช่วง Be My Guest นะคะ ตลอด 15 นาทีเช่นเคยค่ะ กิฟจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจนะคะ และวันนี้ค่ะเรายังอยู่ที่เกาะรัตนโกสินทร์และสถานที่ที่กิฟจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยววันนี้นะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ นั่นก็คือ Nithat รัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ แต่พิเศษค่ะวันนี้เรามีสาวสวยนะคะ พาเราไปเที่ยวด้วย ส่วนจะเป็นใครแล้วก็มีความน่าสนใจยังไง ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมพรงามสิริค่ะ เป็นวิทยากร ซึ่งจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์กันนะคะ ที่ Nithat รัตนโกสินทร์แห่งนี้ค่ะสำหรับอาคาร Nithat รัตนโกสินทร์แห่งนี้นะคะได้นำเสนอประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ตลอดระยะเวลา 232 ปีที่ผ่านมา ซึ่งได้รวบรวมให้คุณผู้ชมได้รับชมกันภายใน1วันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับนิทรรศการห้องแรกนี้นะคะ ก็คือนิทรรศการที่มีชื่อว่าดื่มด่ำย่านชุมชนค่ะ นิทรรศการห้องนี้ได้นำเสนองานหัตถศิลป์ถิ่นเมืองกรุงรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งเราได้นำเสนอทั้งหมด 12 ชุมชนด้วยกันค่ะ และนอกจากนั้นพื้นด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์ของห้องนิทรรศการห้องนี้เลย ซึ่งเราได้มีการจำลองนะคะ แผนที่ของเกาะรัตนโกสินทร์จะมีจุดวงกลมทั้งหมด 12 จุดด้วยกันค่ะ ตรงนี้พิเศษตรงเมื่อเราก้าวเท้าเข้าไปสัมผัสที่จุดวงกลมแบบนี้ ก็จะปรากฏเป็นสัญลักษณ์รูปภาพแบบนี้ขึ้นค่ะ ให้เราเดินตามเจ้าสัญลักษณ์ตัวนี้ไปนะคะ เพราะว่าเจ้าสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ จะพาเราไปยังชุมชนนะคะของ งานหัตถศิลป์นั้นๆอีกด้วยนะคะ ใครสนใจเนื้อหาข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ก็สามารถที่จะสวมหูฟังทางด้านนี้ได้นะคะ เพื่อรับฟัง วิธีการทำนะคะของอาจารย์เผ่าทองทองเจือ ท่านจะมาอธิบายรายละเอียดต่างๆ ให้เราได้รับฟังแบบคร่าวๆอีกด้วยนะคะ ค่ะสำหรับนิทรรศการห้องที่2นะคะก็คือห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์นั่นเองค่ะห้องนี้นะคะจะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านย้อนกลับเข้าไปตั้งแต่ช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะคะเมื่อปีพุทธศักราช 2325 ค่ะเราจะย้อนกลับเข้าไปตั้งแต่ในสมัยของกรุงศรีอยุธยามาเป็นกรุงธนบุรีและมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์หรือว่ากรุงเทพมหานครในปัจจุบันค่ะและสำหรับห้องนี้นะคะพิเศษตรงที่ว่าจะฉายเป็นระบบภาพยนตร์แบบ4มิติอีกด้วยนะคะซึ่งชัดเจนทั้งภาพเสียงและก็สัมผัสด้วยทางด้านในนะคะก็จะมีแบบจำลองของพระบรมมหาราชวังนะคะแล้วก็วัดที่สำคัญต่างๆมากมายเลยทีเดียวถ้ามีอะไรนะคะคุณผู้ชมติดตามชมด้านในได้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับในห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์ห้องนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้ตื่นตาตื่นใจกับระบบภาพยนตร์แบบ4มิติค่ะซึ่งเราจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันอย่างไม่น่าเบื่ออีกแล้วนะคะเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านย้อนกลับเข้าไปตั้งแต่ในสมัยของกรุงศรีอยุธยามาเป็นกรุงธนบุรีและมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์หรือว่ากรุงเทพมหานครในปัจจุบันค่ะผ่านการรับชมภาพยนตร์แบบ4มิติจากทางด้านหน้าได้เลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ออกมาจากห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์แล้วนะคะห้อง Nithat การถัดไปค่ะทุกท่านก็จะได้รับชมความงดงามของงานสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระบรมมหาราชวังอีกด้วยนะคะห้องนี้ก็คือห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามนั่นเองสำหรับงานสถาปัตยกรรมนะคะก็มีความงดงามและมีการจำลองแบบจำลองของพระบรมมหาราชวังให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกด้วยจะงดงามเพียงไหน เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะและนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังได้มีการหยิบยกงานสถาปัตยกรรมชั้นสูงค่ะที่ใช้ตกแต่งส่วนประกอบต่างๆของพระบรมมหาราชวังด้วยอย่างเช่นชิ้นงานนี้ค่ะเราเรียกกันว่าหน้าบันนะคะซึ่งลักษณะของหน้าบันนั้นจะมีความโดดเด่นก็คือยอดทางด้านบนนะคะจะมีลักษณะเป็นทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะด้านในที่คุณผู้ชมเห็นนะคะมีการประดับและก็ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ที่ใช้สื่อถึงพระมหากษัตริย์ที่คุณผู้ชมเห็นด้านบนคือพระนารายณ์ทรงครุฑนั่นเองค่ะ และเราได้มีการจำลองนะคะมาจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทซึ่งเป็นพระที่นั่งประจำรัชกาลที่1อีกด้วย ค่ะและในส่วนถัดไปนะคะเราจะเข้าสู่เขตสุดท้ายของพระบรมมหาราชวังกันแล้ว ซึ่งภายในเขตพระราชฐานชั้นในนี้นะคะ ในอดีตนั้นเป็นที่ประทับของพระมเหสีเทวี พระราชธิดา และข้าราชการที่เป็นผู้หญิงล้วนค่ะ จึงงดการให้คุณผู้ชายเข้ามาทางด้านในนะคะ แต่วันนี้ค่ะ ทาง Nithat รัตนโกสินทร์ก็ได้มีการจำลองภายในเขตพระราชฐานชั้นในอีกด้วย และเราจะต้องผ่านที่ประตูสนามราชกิจบานนี้ค่ะ ซึ่งเป็นประตูสุดท้ายเลยนะคะ จะปิดเป็นบานสุดท้ายของภายในเขตพระราชฐานชั้นใน ซึ่งเป็นทางเชื่อมอีกด้วย จะมีการแบ่งออกเป็น 2 บานประตูด้วยกันค่ะสำหรับประตูบานใหญ่นั้นจะเปิดต้อนรับขบวนของพระมหากษัตริย์เพียงเท่านั้นค่ะ บานเล็กมีการเจาะเข้าไปเพื่อให้สามัญชนคนธรรมดาเข้าไปทางด้านใน การเจาะประตูบานเล็กแบบนี้นะคะ จะทำให้เกิดธรณีประตูด้านล่างค่ะ เขามีความเชื่อว่ามีเทพเทวดาสถิตอยู่ หากผู้ใดเผลอเหยียบหรือว่าสะดุดไปก็จะต้องโดนถูกทำโทษด้วยนะคะ จะทำโทษโดยใครเดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับท่านทางด้านในกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามมาทางด้านนี้เลยค่ะ ค่ะและนอกจากนั้นนะคะเราก็เข้ามาสู่เขตพระราชฐานชั้นในกันแล้วค่ะ ซึ่งภายในเขตนี้นะคะก็จะต้องมีผู้ที่ดูแลความเรียบร้อยภายในเขตนี้ด้วย ท่านทั้ง3ทางด้านหลังเจ้าหน้าที่นะคะก็คือท่านโขลนหรือว่าตำรวจผู้หญิงนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านโขลนนั้นนะคะมีชีวิตจริงในช่วงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์อีกด้วย เราจะมาทำความรู้จักกับท่านทั้ง3กันค่ะ ท่านที่นั่งอยู่บนตั่งนี้นะคะคือท่านท้าวศรีสัจจาท่านเป็นหัวหน้าโขลนค่ะ ท่านที่นั่งประนมมืออยู่คือจ่าบัวเป็นเลขาคอยจดบันทึกงานต่างๆ และท่านสุดท้ายนะคะ ท่านจ่าตีทำหน้าที่ตีสมชื่อเลยนะคะ ท่านทั้ง3นี้นะคะจะคอยดูแลรักษากฎระเบียบต่างๆนะคะ ภายในเขตพระราชฐานชั้นในอีกด้วย และเขตพระราชฐานชั้นในนี้นะคะ ก็จะนำเสนอวิถีชีวิตของผู้หญิงสาวชาววังอีกด้วยนะคะที่ได้ว่าเป็นโรงเรียนเรียนงานฝีมือที่มีความสำคัญมากๆเลยในสมัยก่อนค่ะ ค่ะและสำหรับห้องนิทรรศการต่อมานะคะ ห้องนี้มีชื่อว่าห้องเยี่ยมยนถิ่นกรุงค่ะ Nithat การห้องนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นท่องเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ และไฮไลท์ของเรานะคะก็จะเป็นการถ่ายรูปจากกล้องโบราณนั่นเอง จะเป็นลักษณะไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ ค่ะและนอกจากนั้นนะคะกล้องโบราณนี้นะคะ ง่ายๆเลยเวลาที่ถ่ายเนี่ยให้นั่งนะคะแล้วก็มองเข้าไปในกล้องค่ะเดี๋ยวกล้องนะคะของเราจะเข้าหา คุณผู้ชมเองนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยกล้องนี้นะคะก็จะเป็นกล้องนะคะที่มีความเก่าแก่มากๆเลยจะอยู่เป็นในช่วงสมัยของรัชกาลที่ 5 ด้วยและหลังจากที่เราถ่ายรูปแล้วนะคะจะออกมาเป็นภาพยนตร์การ์ตูนจะมีความน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันนะคะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราได้มีการถ่ายรูปจากกล้องโบราณในสมัยรัชกาลที่ 5 กัน ก็จะออกมาเป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันน่ารักน่ารักที่เป็นรูปหน้าของคุณผู้ชมเองอีกด้วยค่ะและนอกจากนั้นนะคะก็จะพาเราไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆรอบเกาะรัตนโกสินทร์อีกด้วยนะคะจะสนุกแค่ไหนค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับชั้น 4 นะคะนี่ก็คือรัตนโกสินทร์สกายวิวนั่นเองค่ะรัตนโกสินทร์สกายวิวนะคะนอกจากจะเห็นความงดงามนะคะของเจดีย์ภูเขาทองทางด้านนี้แล้วนะคะแล้วก็จะได้เห็นความงดงามของโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามอีกด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นโลหะปราสาทนั่นเองค่ะซึ่งในสมัยอดีตนั้นนะคะจะมีทั้งหมด 3 ประเทศด้วยกันคือประเทศอินเดียศรีลังกาแล้วก็ประเทศไทยแต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ประเทศไทยเพียงแห่งเดียวเท่านั้นถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีความงดงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะหากคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้ามารับชมได้นะคะที่จุดชมวิวรัตนโกสินทร์สกายวิวค่ะ ค่ะและต่อมานะคะก็คือห้องลือระบินพระราชพิธีนั่นเองค่ะห้องนี้ได้นำเสนอเกี่ยวข้องกับพระราชพิธีที่สำคัญเนื่องในพระมหากษัตริย์และเป็นพระราชพิธีเนื่องในบ้านเมืองอีกด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่นพระราชพิธีรับและ ขึ้นระวางสมโภชช้างนั่นเองนะคะซึ่งทางด้านหลังเนี่ยเราได้มีการจำลองช้างเผือกด้วยค่ะสำหรับช้างเผือกนั้นนะคะไม่ได้เป็นช้างที่มีลักษณะสีขาวหรือว่าสีดำแต่ว่าช้างนั้นที่จะต้องมีคุณลักษณะถูกต้องตามตำราคชลักษณ์นั่นเองหรือว่าตำราการดูช้างในศาสนาพราหมณ์ค่ะช้างเผือกนั้นจะมีทั้งหมด4ตระกูลด้วยกันคือตระกูลพรหมพงศ์อิศวรพงศ์วิษณุพงศ์แล้วก็อัคนิพงศ์ที่เราจำลองมาคือช้างเผือกในตระกูลพรหมพงศ์ค่ะมีความเชื่อว่าเมื่อพระมหากษัตริย์พระองค์ใดได้ครอบครองช้างเผือกในตระกูลนี้ไว้ก็จะสูงส่งด้วยวิทยาการทุกๆด้านและจะมีพระชนมายุยิ่งยืนนานอีกด้วยค่ะดังในหลวงของเรานั่นเอง
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่เส้นทางที่ 2 เหมือนกันค่ะ แต่ว่าบรรยากาศจะเปลี่ยนไปนะคะในช่วงแรก ตอนนี้เราจะอยู่ในช่วงยุค 60 70 หรือว่าโกหลังวัง 2499 อันธพาลครองเมืองนั่นเอง ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้ร่วมสนุกโดยการร่วมสนุกจากการเปลี่ยนทรงผมนะคะ ที่ร้านลมโชยเกษาค่ะและนอกจากนั้นก็จะมีร้านนนอนงห้องเสื้อตัดเสื้อผ้าในสมัยก่อนสุดท้ายเลยค่ะ เป็นร้านลงปกนิตยสารใครอยากเป็นดาราก็เชิญด้านนี้ได้เลยนะคะสำหรับร้านอักษรสยามของเราเข้าไปถ่ายรูปด้านในนะคะ รูปของคุณผู้ชมก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นดาราได้นะคะ ภายในค่ำคืนเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ในส่วนนี้คุณผู้ชมก็ยังหามุมกาแฟนะคะ เข้าไปนั่งถ่ายรูปได้ที่ร้านกาแฟหลังวังทางด้านนี้อีกด้วยนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมรายการสายใยไทยนะคะ มาร่วมสืบทอดประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ไปกับพวกเรา Nithat รัตนโกสินทร์ค่ะ รับรองว่าถ้าคุณผู้ชมมารับชมนะคะ ในพิพิธภัณฑ์ของเราในนิทรรศการของเราแล้วจะไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดค่ะ เพราะกรุงรัตนโกสินทร์สัมผัสได้ภายในวันเดียวค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ Nithat รัตนโกสินทร์นะคะทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ขึ้นอีกเยอะเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะเวลาของ Be My Guest หมดลงแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามค่ะ และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะพานะคะเราไปเที่ยวบ้างนะคะ เป็นแขกรับเชิญของเรา หรือว่ามีสถานที่แนะนำให้กับเรานะคะ สามารถติดต่อได้ทางอีเมล แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นด้านหน้าจอนี้ค่ะ และรายการของเราก็ยังมีเสื้อสวยๆ จาก ISMR มอบให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยค่ะ กลับมาพบกับรายการสายใยไทยในช่วง Be My Guest ได้ใหม่นะคะ ทุกวันอังคารเวลาเดิมแบบนี้ วันนี้กิฟแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ